ไอ้ต้นนี้กูสาเก่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีนะครับ วันนี้พามาชมไม้บ้านพี่มานะเช่นเคยนะครับ มีไม้มาแบ่งปันเพียบเลย เดี๋ยวดู นี่กัน อันนี้วิชุดาครับ
สุสุชาดาครับสุชาดา
ก็สุชาดา นางสุชาดาครับตัวนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบครับไซส์โตแล้วนะ
โอ้อย่างใหญ่เลยครับต้นนี้ใหญ่แล้ว
กันนี้เป็น ลูกไม้ใบกลมครับ กระดูกดำๆเข้มๆนะไปสองร้อยบาทครับ นี่ก็เป็นลูกไม้นะครับเอาไปสองร้อยบาทครับ
ร้อยเท่ากันเลยครับวันนี้เปิด
ใบสวยๆ
ราคา ต่ำไปเลย
อันนี้ก็ลูกไม้กัดด่างนะครับสองร้อยบาทครับ ต้นนี้ต้นนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้ก็ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ กัดด่างมาแล้วนะตัวนี้ไปร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้สีสวรรค์ครับสีสวรรค์ก็ร้อยห้าสิบบาทครับ เจ้าพญาน้ำหมื่นนะครับ เจ้าพญาน้ำหมื่นเอาไป ร้อยห้าสิบบาทครับ ชมพูทวีป ชมพูทวีปขอสองร้อยห้าสิบนะครับต้นนี้ ชนะศึกครับ ชนะศึกเอาไป ร้อยห้าสิบบาทครับ ชนะศึก ตัวนี้เป็น
ลูกไม้ครับ
ลูกไม้จริงๆเขาด่างนะแต่ตัวนี้ยังยังไม่เปิดด่างตัวนี้เอาไปร้อยห้าสิบแล้วกันครับ แบ่งปัน ไก่ทองป้ายสวยๆเลยนะ ไก่ทองประเสริฐนะครับ ตัวนี้ขอสองร้อยบาทนะครับ ไก่ทองประเสริฐ ป้ายสวยๆ ลูกไม้ตันปอครับ ไซส์ใหญ่ฟอร์มกอแล้วนะ ตัวนี้ขอสองร้อยบาทครับ ตัวนี้สีวิเชียรบุรีครับ สีวิเชียรบุรีขอสี่ร้อยบาทนะครับ ไซส์ใหญ่ อันนี้ดาบพิฆาตอสูรครับ ดาบพิฆาตอสูรต้นนี้ไซส์ใหญ่ๆขอแปดร้อยบาทนะครับ ไซส์ใหญ่ตั้งแม่แล้วนะ
บีในร้อยครับ
อันนี้กระบี่ในร้อยเท่าไหร่พี่
บีในร้อยสักหนึ่งพันบาทแล้วกัน
กระบี่ในร้อยขอหนึ่งพันบาทนะครับ ไซส์ใหญ่กระบี่ในร้อย โอ้สองฟองโขง สองฟองโขงไซส์ใหญ่ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
สักห้าร้อยแล้วกัน
ขอห้าร้อยบาทนะครับ พี่ชายบอกไซส์ใหญ่บึ้มๆเลยนะ
ไม้ใหญ่เลย
สายพร้อมทำจำนวนเลยครับหนึ่ง
แล้วก็นาลี
เดี๋ยวนาลีเดี๋ยวแป๊บ
เออนาลีบูรพา
ลืมลืมตั้งการบิน
นาลีเป็นไม้จอมนะครับไม้จอมแต่จอมนานแล้วนะครับ
นาลีบูรพาไซส์ใหญ่ๆ เป็นไม้จอมแต่จอมนานแล้วนะครับ อันนี้เป็นใบใหม่เขาทั้งหมดเลยนะ
แบ่งไปเลยกบเท่าไหร่ก็แบ่งเข้าไป
ตัวนี้ขอสักหนึ่งพันนะครับ ป้ายสวยๆเลย ได้ไหมพี่หนึ่งพัน
ได้ครับได้ได้
โอเคได้นะหนึ่งพันบาทไซส์ใหญ่ๆตั้งแม่เลยนะครับ สวยๆเลย พี่เก็บเลย
ได้เลย โอเค โอเคโอเค
ตัวนี้ลูกไม้ตันปอครับ กัดสีสวยมากครับตัวนี้เอาไปสามร้อยบาทครับ นี่ก็ เป็นลูกไม้นะครับร้อยห้าสิบ นี่ก็ลูกไม้ตันปอกัดด่างแล้วนะ ร้อยห้าสิบครับ นี่ก็ลูกไม้จันปอนะครับ กัดด่างมานิดหน่อยนะตัวนี้สามร้อยบาทครับ อยู่กระถางห้าแล้วนะ อันนี้หมอจินดาหมอจินดาหนึ่งร้อยบาท เพชรสุวรรณโชติครับเอ้ยไม่ใช่
หลวงปู่สิทธิ์
เออหลวงปู่สิทธิ์ หลวงปู่สิทธิ์ด่างนะติดด่างกับ ยังไม่ขึ้นใบนะตัวนี้เอาไปสองร้อยบาทครับหลวงปู่สิทธิ์ สุดปรารถนาหนึ่งร้อย ลูกไม้ชมพูนะครับ ลูกไม้ชมพูหวานขอหนึ่งร้อยนะครับ
ต้นนี้สวยมากเลย
อันนี้ก็เป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะ ตั้งแม่ได้สบายครับตัวนี้ไปสามร้อยบาทครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวอันนั้นเราไปใส่อันนั้น
อันนี้อาจารย์คงครับอาจารย์คงไซส์ใหญ่เลยครับเอาไปสี่ร้อยบาทครับอาจารย์คง
เดี๋ยวมันยักในเขา
พี่พี่เก็บไว้ด้วยนะ
ได้เลย
เศรษฐีสุพรรณครับเศรษฐีสุพรรณชมพูหวานเลยตัวนี้ขอ ขอเท่าไหร่ดีหนึ่งร้อยบาทครับ เคยขายเท่าไหร่ไปร้อยห้าสิบหรือว่าร้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเนาะขอขอร้อยห้าสิบนะครับ
สวยต้นนี้กัดชมพูสวย
สวยครับ อันนี้ผมพิมานครับผมพิมาน ป้ายสวยๆนะขอสามร้อยบาทนะครับผมพิมาน
ผมพิมาน
ตัวนี้ลูกไม้ด่างของแบงค์สั้นนะครับด่างเทพเลยตัวนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับ รัตนสินครับรัตนสินป้ายแดงสวยๆนะขอสองร้อยห้าสิบครับรัตนสิน กอเกตลุ้นด่างครับกอเกตลุ้นด่างหนึ่งร้อยบาท ผมพิมานนี่อีกต้นนะครับสามร้อยบาทนะครับ น้ำมังนนลุยด่างเอ้ยลุ้นด่างครับน้ำมังนนลุ้นด่างก็สามร้อยบาทนะครับ
ด่านไม่ได้นะ
พ่อค้าผมวันนี้อาจจะลิ้นรัวหน่อยนะครับ
<laughs> ดินอ่อนนะโทษที
ฮะได้ครับ
อร่อยเนาะ
อาจเมื่อคืนอาจจะหนักไปหน่อยครับ
ตัวนี้มั่ง ตัวนี้เป็นเงินทองหน้าครับเงินทองหน้าเป็นไม้เหลืองนะขอสองร้อยบาทนะครับ กอเกตก็หนึ่งร้อยนะครับลุ้นด่าง อันนี้จังหวัดมุกดาหารครับเป็นไม้แยกหน่อนะตัวนี้ขอสองร้อยห้าสิบครับมุกดาหาร นกหัสดายุครับกำลังกัดสีนะเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับนกหัสดายุ นี่ก็ลูกไม้แบงสั้นนะครับติดด่างมาแล้วนะตัวนี้ตัวนี้ขอสองร้อยแล้วกันครับ ลูกไม้แบงสั้น นี่ก็ลูกไม้ชมพูครับหนึ่งร้อยบาท ตัวนี้ก็นาลีบุรพานะครับกำลังกำลังป้ายนะตัวนี้ไป ร้อยห้าสิบครับนาลีบุรพา ตัวนี้เงินแสนนะครับเงินแสนเอาไปสองร้อยบาทครับ นี่ก็กอเกตลุ้นด่างนะครับไซส์โตๆเลยตัวนี้ขอ ขอสองร้อยนะครับไซส์โตลุ้นด่าง นี่ก็ลูกไม้ครับกับสีชมพูสวยๆนะมี ใบเขาจะเท่มากครับตัวนี้เอาไปร้อยห้าสิบครับแบ่งๆ ไก่เศรษฐีครับไก่เศรษฐีเอาไปร้อยห้าสิบครับ ขุมทองครับขุมทองก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ศิลานักปราชญ์ลุ้นด่างนะ ศิลานักปราชญ์ลุ้นด่างตัวนี้ก็ไป สองร้อยแล้วกันครับสองร้อยบาท อันนี้เป็นยอดมงกุฎครับของคนเลี้ยงเป็นนะเพราะว่าเขาออกมา เผือกมากเลย เอาไปกระถางละ สองร้อยแล้วกันครับแบ่งเบาๆเลย
มีสองกระถาง
มีสองกระถางนะครับเขาติดด่างมากเลยนะต้องเลี้ยงแบบร่มๆหน่อยนะครับเอากระถางละสองร้อยพอยอดมงกุฎ
อืม
นี่เป็น ลูกไม้กัดด่างนะลูกไม้ชมพูกัดด่างเอาไป ร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ว่าเจ้าหญิงเหรอ
อืม
ไม่ใช่ คุณหญิงครับบอลสีคุณหญิง
คุณหญิงคุณหญิง
คุณหญิงเอาไปร้อยห้าสิบครับ รัตนจันทร์ครับรัตนจันทร์ลุ้นด่างนะ
อืม
ต้นนี้ ต้นนี้เอาไปเท่าไหร่ดี รัตนจันทร์ ลืมราคาครับเดี๋ยวราคานี้ก่อนเอาไปสองร้อยแล้วกันครับรัตนจันทร์ลุ้นด่างนะ นี่ลูกไม้ ลูกไม้บอลกาบครับ ลูกไม้บอลกาบต้นนี้เอาไปร้อยห้าสิบครับ เป็นลูกทศกัณฐ์นะครับเพราะออกมามีกาบ เดี๋ยวแป๊บ
นะ คุณนะลองเข้าธนาคารนี้ได้ไหมหนูใส่ไปสองทีนั่นแหละ
อันนี้ทองพันช่างครับ ทองพันช่างเอาไปร้อยห้าสิบบาทครับ
เวลาโอนตังอ่ะเข้าไหนล่ะ ไอ้ธกสอ่ะลอง
นี่ก็ขุมทองนะครับขุมทองเอาไปต้นละร้อยห้าสิบอ่ะเนาะ
ใช่ครับใช่
สวยๆเลยครับขุมทอง
ใช่
ลองใส่ไปสองทีนั่นแหละ
แบ่งให้ร้อยห้าสิบพอนะครับ
ราศีพฤษภ
ราศีพฤษภไซส์ใหญ่เลยครับ ผมก็แบ่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบครับ
ครับ นี่เป็นชบาแก้วป่ะ
ชบาแก้วตัวนี้ชบาแก้วนะครับชบาแก้วชบาแก้วขอสองร้อยนะครับ อันนี้เป็น ตับจังหวัดครับจังหวัดอะไรพ่อค้าจำไม่ได้นะครับเอาไป ร้อยห้าสิบครับ
ก็เข้าได้นะได้ละได้ ได้
อันนี้เป็น
เช็คได้หมดแล้วนะ
เท้าหิรัน
เออก็ได้ก็ก็ใช้ไป
เท้าหิรันพันศูนย์ไม่ป้ายนะครับตัวนี้ไม่ป้ายไซส์เบ้อเร่อเลยเอาไปร้อยห้าสิบบาทครับ
แต่มันใช้ได้ใช่ไหม ได้ แล้วก็คือโทรออกไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะ
อันนี้เป็น
เติม
องคุลิมานครับ
เปิด Wi-Fi แล้วเวลาออกไปข้างนอกที่ไม่มี
ร้อยห้าสิบบาทครับ
Wi-Fi อ่ะมันก็จะ จับเองแต่เวลาไปตลาดก็ต้องปิด Wi-Fi เพราะว่ามันจะ
อันนี้เป็นอะไรนะศึกษาศาสตร์ผม
น่าจะใช่นะ
ไปจับ Wi-Fi เซเว่นมันเป็น
น่าจะศึกไม้เหลืองนะครับศึกษาศาสตร์เอาไปร้อยห้าสิบครับ
แล้วมันก็จะเข้าไม่ได้ถ้าจับ Wi-Fi เซเว่นเพราะเราไม่มีรหัสเขา ก็คือออกนอกบ้าน
นี่เป็นสุดรักครับเขากัดด่างเปิดๆนะ
แล้วออกนอกบ้านเราใช้ไม่ได้
เอาไป
ได้ แต่ว่าถ้าไปอยู่ตลาด
ไปเท่าไหร่ดี สุดรักตัวนี้ขอร้อยห้าสิบแล้วกันครับ
จับ เราก็จะเล่นไม่ได้ ก็คือไปตลาดก็ปิดอันนี้แล้วก็
นี่เป็นลูกไม้กัดสีสวยนะครับตัวนี้เอาไปร้อยห้าสิบครับ
ก็เล่นได้เลยไม่ต้องกดอะไรกลับมาบ้านก็เปิดอันนี้ใหม่
ขุมทองนี่ต้น สุดปรารถนาครับสุดปรารถนาเอาไป เอาไปหนึ่งร้อยแล้วกันครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะ
เอ้ยจับของเซเว่นก็เล่นได้นะเพราะแม่เล่นได้ อันนี้ก็ไม่ต้องเติมแล้วเนี่ย
อันนี้คุณหญิงทองม้วนครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะขอสองร้อยบาทนะครับคุณหญิงทองม้วน
ไหนลองปิด Wi-Fi ดูก่อน
อันนี้ก็ชบาแก้วนะครับชบาแก้วก็สองร้อยนะครับ
เอาดิ
เศรษฐีเมืองเพชรครับดูใบใหม่มา ใบใหม่มาก็กัดด่างนะ ตัวนี้ขอร้อยห้าสิบบาทพอครับเศรษฐีเมืองเพชร
เน็ตเรานะ ตั้งไว้ว่าให้มันเปิด
ชมพูพานใบไผ่นะครับชมพูพานชมพูพานคลองเมืองนะเขาแผงเป็นใบยาว ตัวนี้เอาไปร้อยห้าสิบแล้วกันครับแบ่งเบามากเลย ต้นนี้เป็นไม้ใหม่นะครับเป็นทิวาราตรีไม่ด่างนะครับเป็นลุ้นด่างนะทิวาราตรี อ่าแบ่งไปที่สองร้อยบาทนะครับทิวาราตรี
เป็นคู่ปรับของทรัพย์คูณผลครับ
นี่ก็เป็นลูกไม้นะครับไซส์ใหญ่เลยไปร้อยห้าสิบ นี่ก็ ร้อยห้าสิบนะครับ ต้นนี้ นราทัศน์ครับ อยู่กระถางห้านิ้วแล้วนะ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับโทรศัพท์ไปแล้ว
กบมันตาดีนะว่าไม้ออกดอก มันวิ่งไม่รู้เลย
ไซส์ใหญ่ตัวนี้ขอหกร้อยบาทนะครับนราทัศน์แยกหน่อครับ นี่เป็นลูกไม้ใบกลมกัดด่างนะ กระด่างแบบนี้ขอ ขอสามร้อยห้าสิบนะครับลูกไม้ใบกลมไซส์ใหญ่แล้ว เพชรสุวรรณโชติครับติดด่างทุกใบนะติดด่างนิดๆเป็นลุ้นเปิดด่างเอานะครับ พ่อค้าขอสามร้อยบาทนะครับต้นนี้สุวรรณโชติ <coughs> ต้นนี้ศิลานักปราชญ์ครับ แบบด่างเทพๆไปนะต้นนี้ศิลานักปราชญ์ ตัวนี้ขอสองพันห้าแล้วกันครับศิลานักปราชญ์แบ่งแบบเบามากเลยนะ
รานักป่า
ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอครับสามร้อยบาทนะต้นนี้ ลูกไม้ด่าง กอเกตครับอยู่ในกระถางห้านิ้วแล้วนะ ไซส์ใหญ่ครับเปิดด่างมาแล้วตัวนี้ ตัวนี้พ่อค้าของหกร้อยบาทพอกอเกต ทรัพย์เจริญครับทรัพย์เจริญป้ายสวยๆขอเจ็ดร้อยนะครับอยู่ในกระถางห้านิ้วนะครับ อันนี้ กระบี่ในร้อยครับกระบี่ในร้อยหกร้อยบาทครับกระบี่ในร้อย นี่ก็ทรัพย์เจริญอีกต้นนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับทรัพย์เจริญ
ดูกันเลย
มาเยอะนะครับดูให้จบไลน์นะ ไก่เศรษฐีนะครับ ร้อยห้าสิบ สุดปรารถนาก็หนึ่งร้อย คุณรัตนวุฒิครับ แดดมันส่องนะจ๊ะ
อืม
แดดมันแรงต้องยืนบังเงาหน่อย พี่บัวยืนยืนบังเงาให้หน่อย อันนี้คุณรัตนวุฒินะครับ ร้อยห้าสิบครับ มันล่มไปหน่อย
อืม
อันนี้ อะไรวะ เอกราช
เอกราชเอกราช
เอกราชวันนี้เอาไป หนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับเอกราชไม้กระดูก
ราคาแบ่งปัน
ครับแบ่งปัน อันนี้ เทพอะไรนะ
เทพประสิทธิ์เทพประสิทธิ์
บอลสีเทพประสิทธิ์ครับ ไม่แม่นมืดเลย
ถ้าแดดก็จะไม่เกินเนาะ
เออ อืมนี่แหละ
ลองลองแดดดูนะ
แดดก็แจ้งเกินพี่
ได้ไหม อืม
ไม่บังเลย เทพประสิทธิ์นะครับเทพประสิทธิ์เอาไปสองร้อยครับเทพประสิทธิ์ อันนี้ก็เป็นดุสิตธานีครับดุสิตธานีเป็นไม้ประกวดนะสวยๆเลยครับไซส์โตตัวนี้ไปร้อยห้าสิบครับ อันนี้อะไรนะ
เศรษฐีมีทรัพย์
เศรษฐีมีทรัพย์ครับ เขาชื่อเศรษฐีมีทรัพย์นะ เอาไปร้อยห้าสิบแล้วกันครับ ลูกไม้ใบโกมอาจารย์วิรัตครับตัวนี้ก็เอาไปร้อยห้าสิบครับ ปีมะโรงครับปีมะโรงกำลังกัดชมพูนะตัวนี้ขอสองร้อยนะครับ อันนี้เป็นบอลกาบอาทิตย์อุทัยนะอาทิตย์อุทัยขอสองร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นบัวหิมะครับถ้าเขาป้าจะเป็นบัวสวรรค์นะอันนี้เป็นบัวหิมะเอาไป เอาไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะบัวหิมะไซส์ใหญ่ๆเลย นี่ก็ลูกไม้จันปอนะ ลูกไม้กัดสี เอาไป ร้อยห้าสิบครับ เทพประสิทธิ์นี่อีกต้นนะครับ ใบกลมอันนี้เป็นจตุรเทพครับจตุรเทพต้นนี้ไซส์โตนะ ตัวนี้ขอสองร้อยห้าสิบแล้วกันครับจตุรเทพไลน์นี้แบบลดลดให้นะเฉพาะไลน์นี้แล้วกัน นี่ก็ลูกไม้กัดสีนะสวยๆเลยครับเอาไปร้อยห้าสิบนะครับวันนี้แบบแบ่งเบามากนะราคา นี่ลูกไม้กันปออาจารย์ปอครับ กัดเม็ดแบบ กัดเม็ดใหญ่ๆนะเม็ดแดงใหญ่ๆเลยครับไปร้อยห้าสิบครับ อันนี้เป็นไม้เหลืองมีชื่อนะครับพ่อค้าลืมชื่อไปครับ ไปร้อยห้าสิบครับ อันนี้ก็ลูกไม้ครับ สวยนะครับต้นนี้เอาไปร้อยห้าสิบครับลูกไม้ อันนี้วังทองครับ วังทองก็ร้อยห้าสิบนะครับ เมื่อวานผมลืมเลือกไปพี่เอาใส่ตู้ผมให้หน่อย นี้ลูกไม้นะครับสีชมพูหวานๆเลย เอาไป ตัวนี้เอาไปร้อย ร้อยห้าสิบแล้วกันครับแบบสวยมากเลยต้นนี้ แบ่งครับ หลวงราชเสน่หาครับหลวงราชเสน่หาไซส์โตๆเลยก็ไปหนึ่งร้อยบาทครับ อันนี้อะไรวะ ฟอนนังไหมฟอนนังไหมมีคนสั่งนะ
มันไหน
อันนี้ไข่มุกเมคาครับ ไข่มุกเมคาไปร้อยห้าสิบครับ ขวัญดาวครับใช่ปะใช่ขวัญดาวป่ะ
ไม้เยอะ
ขวัญดาวไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ไซส์ใหญ่บึ้มๆเลยตัวนี้ก็ไป สองร้อยบาทนะครับขวัญดาวไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นลูกไม้ครับเดี๋ยวเขามีติดเหลืองๆมาหน่อยๆนะลูกไม้ ตัวนี้เอาไป สองร้อยบาทนะครับไซส์โตขอสองร้อยนะใบสวยๆเลยครับ นี่ก็ ลูกไม้ครับชั้นใบดีมากเลยเอาไป ร้อยห้าสิบครับ ไก่แก้วสวรรค์นะครับ เดี๋ยวแดดมันแรงอ่ะเดี๋ยว ลูกค้าถ่ายไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เลย ไก่แก้วสวรรค์ตัวนี้ขอ ขอสี่ร้อยบาทแล้วกันครับ มาเป็นไม้แพงอยู่นะไก่แก้วสวรรค์วันนี้แบ่งเบาๆครับสี่ร้อยบาท พระโมคคัลลานะนะเป็นบอลกราบนะครับพระโมคคัลลานะตัวนี้ก็ขอสองร้อยบาทนะครับพระโมคคัลลานะ บางใหญ่ครับบางใหญ่ก็ไปร้อยห้าสิบ
ยอมออกดอกไอ้ห่าอันนี้ก็ออกก่อน
อันนี้เป็น
ตัวนี้ออกก่อน
ไม้ใบไผ่ครับอะไรไม่รู้เหมือนกันเอาไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับ น่าจะแผงจากอะไรสักอย่างครับพ่อค้าจำไม่ได้ละเอาไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกัน อันนี้อะไรนะ
ใช่แบบมาอยู่ลาไหม
เออแววมยุรา <laughs> แววมยุราครับแววมยุราไปร้อยห้าสิบนะครับไซส์ตัวละ
แวว แววมยุรา แววมยุราแววมยุรีนะ
นี่เป็นลูกไม้ครับลูกไม้เอาไปหนึ่งร้อยบาทพอครับลูกไม้
วันนี้ไม้เยอะ
นี่ก็ลูกไม้นะครับ แบบว่ากัดเม็ดสวยมากเลยต้นนี้ก็ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นทองม้วนขาวนะ ทองม้วนมีสีชมพูแล้วก็สีขาวนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ขอสองร้อยนะครับทองม้วนขาวหายากครับ
อืม
ตัวนี้นางรากสดครับรากสดหนึ่งร้อยบาทนะครับลุ้นป้ายนะ นี่ครับ
อ่าตัวนี้ป้ายนะ
อันนี้เป็นต้นป้ายนะครับต้นป้ายต้นนี้ขอสี่ร้อยนะครับรากสด รัตนจันทร์นี่ต้นนะครับ สองร้อยบาทนะครับรัตนจันทร์ ตัวนี้เป็นขุนไกรครับขุนไกรป้ายสวยๆนะไปสองร้อยห้าสิบครับ อันนี้ก็ลูกไม้ครับลูกไม้ไปหนึ่งร้อยบาทครับ หนึ่งร้อยบาทนะอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ลูกไม้ลังนี้เอาลูกไม้ลังนี้เอาหนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะ นี่ ลังนี้ ลังนี้ไม้ห้าสิบบาท นี่เป็นลูกไม้กัดชมพูอ่อนๆนะ ห้าสิบบาทครับ
แยกออกนอกก่อน
นี่ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับติดด่างนิดหน่อยนะนี่ พ่อค้าเอาห้าสิบบาทครับ ก็มี หลวงปู่ขาวครับหลวงปู่ขาวแข้งสวยๆแล้วตัวนี้ก็ห้าสิบบาทครับ ลูกไม้กัดสีสนิมต้นนี้ก็ลูกเต็มกอเลยครับ เอาไปห้าสิบบาทครับเบาๆเลย ไก่อำพันก็ห้าสิบนะนี่ไก่อำพันแบบสวยๆใหญ่ๆเลย ห้าสิบบาทครับ ขาแบ่งเบาๆเลยครับวันนี้ นี่ก็ลูกไม้นะห้าสิบบาทครับ แล้วก็มี อันนี้เป็น ธัญมณีครับธัญมณีก็ห้าสิบบาทนะครับไปลุ้นด่างเอานะ หมดยังนี้ ยังมีไก่อำพันน่าจะหมดละ
งานอัดตรงนี้ อีกหนึ่งตู้
นี่นะ อันนี้
พรมณีก็มี
อันนี้ก็เป็น ลูกไม้ชมพูหวานเลยตัวนี้ขอหนึ่งร้อยนะครับ บอนกาพรมณีนะพรมณีเฉพาะไลน์นี้นะครับผมแบ่งให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทพอเฉพาะไลน์นี้นะ นี่ก็ ลูกไม้แดงอาจารย์ปอนะครับหนึ่งร้อยบาท นี่ก็ลูกไม้กระดูกใบยาวๆนะ ไซส์แข็งแรงนะครับเดี๋ยวยกให้ดู นี่นะครับเอาไปหนึ่งร้อยแบ่งๆ อ่าลืมชื่อ
หมออะไร
เออนี่หมอชาญยุทธนะครับหมอชาญยุทธป้ายสวยๆเลย เอาไปห้าร้อยบาทครับหมอชาญยุทธ อันนี้ก็เมืองคอนบุรีแผงนะลูกเต็มกอเลยครับ วันนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบครับลูกเต็มกอเลยก็อยู่ก็ถังใหญ่นะ
อืม
ถังห้านิ้วครึ่ง นารีบุรพาครับอันนี้มี สองต้นในหนึ่งกระถางนะครับ ก็ไปร้อยห้าสิบครับ จตุรเทพครับจตุรเทพสองร้อยห้าสิบครับ สุดปรารถนาก็ร้อยนะ ตรงนี้
ชนถ่ายทีเดียวเลยกระถางเดียวรู้มีหลายกระถาง
ใจชน เอากระถางเท่าไหร่พี่
กระถางก็สามร้อยบาทครับ
กระถางสามร้อยนะครับใจชน
ลงส่งเรามีหลายกระถางนะ
ไซส์ใหญ่เลยนี่นะครับ
ครับสายกำลังสวย
พี่ชายบอกขอสามร้อยนะครับอะไรนี้
อ่าแล้วก็
มีหนังใหม่ครับ
ตรงไหมห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับหนังไหม นี่นะหนังไหม มี อันนี้ก็
วิชุดา
วิชุดาครับ วิชุดาอันนี้ไป สองร้อยบาทแล้วกันครับวิชุดา
ยาน้ำหมื่นครับ
พญาน้ำหมื่นก็สองร้อยนะครับ
เดือน
มีชัยชนลุ้นป้ายนี่ห้าสิบบาทนะถ้าเป็นลุ้นป้าย
ระวังน้ำครับ
อันนี้ชนะศึก ชนะศึกอยู่ เท่าไหร่ร้อยห้าสิบเท่ากันต้นเมื่อกี้นะพี่
แล้วก็ไอ อะไรนะ
ชินบัญชรนะครับ
เออชินมันชร
ชินบัญชรเอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับชินบัญชร
อย่างอาจารย์คงก็ได้ครับ
อันนี้
สีเทวรักษ์ครับ
สีเทพรักษ์ต้นละหนึ่งร้อยนะสีเทพรักษ์
สีเทวรักษ์หนึ่งร้อยบาทเอาเลย
อาจารย์คงมีต้นเล็กนี่นะครับแบ่งอยู่แบ่งอยู่สี่ร้อยนะต้นเล็กนี่
อาจารย์คง
สวยกำลังกัดสีเลย
แล้วก็หลวงพ่อพูนี่เห็นหลวงพ่อพูนแบบเอาต้นนี้
นู่น
ตัวนู้นก็ได้ครับนี่ก็มี
ต้นนี้โตหน่อยหลวงพ่อพูน หลวงพ่อพูนขอสองร้อยห้าสิบแล้วกันครับต้นนี้ไซส์กำลังสวย
ก็จะมีมีลูกไม้ด่างนู่นต้นหนึ่งครับ
ไม่ด่าง
ดูไม่ด่างเอาต้นนี้
เออลูกไม้ด่างต้นนี้
ต้นนี้ต้นนี้ขอสามร้อยนะครับด่างคนโหดเลยต้นนี้ลูกไม้ตันปอนะ
สามร้อยครับ
มีรัตนสินครับรัตนสินสองร้อยห้าสิบนะครับ
มีสองกระถางสามสาม
สองกระถาง มีไหลอยู่
ก็มีเพชรเจ็ดสีครับไซส์นี้
เพชรสีเท่าไหร่พี่
เพชรเจ็ดสีสักสามร้อยครับ
เพชรสีสามร้อยบาทนะครับราคาเดียวกันเลยนะพี่
ราคาเดียวกันเลยครับ
มีสามร้อยบาท
มีอยู่สี่กระถางนะครับ
อ่าเจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิ
เอาไปสองร้อยห้าสิบเลยกันนะเจ้าจักรพรรดิ
แล้วก็ ปักษาปักษา
ปักษา
ปักษาก็มีอยู่สี่กระถาง
ครับปักษานี่ปักษาขอกระถางละหนึ่งพันนะครับปักษาพนาวันนะ
หนึ่งพันบาท
กระถางละหนึ่งพันบาทพรมณีก็เฉพาะรายนี้ผมขอสองร้อยห้าสิบครับแบ่งๆเนี่ยนะ
อ่า ตัวนี้
อันนี้ รากสดครับเป็นไม้แยกหน่อนะรากสดป้ายสวยๆนะครับ ขอหกร้อยบาทนะครับนางรากสด อันนี้ศิลาหุ้มทองหน้าเทพๆตัวนี้ขอหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
อยู่ในกระถางห้านิ้วนะครับ
อยู่กระถางห้านิ้วนะด่างแบบด่างเทพๆเลยนะ ศิลาหุ้มทองนะ ตัวนี้ตัวนี้ด่างน้อยหน่อยก็ตามราคานะครับตัวนี้ขอพันสองครับอยู่กระถางห้านิ้ว
แล้วก็มี
เดี๋ยวนะ อันนี้เล็กลงมาหน่อยของหกร้อยนะครับศิลาหุ้มทองเป็นผ่าจากแม่หน้าเทพเลยนะ ต้นเล็กๆขอหกร้อยครับ อยู่กระถางสี่นะ นี่ครับ แล้วก็มี อะไรนะ
ดารา
ดารานพรัตน์ เท่าไหร่พี่ตัวนี้
สัก พันสองแล้วกันครับวันนี้
พันสองนะครับดารานพรัตน์
อ่าดาวนพรัตน์สักพันสอง
แล้วก็มีอะไร
ก็ไม่มีแล้วมั้ง
นี่ นี่บนกาบอะไรเนี่ย
โอ้อันนี้
ลูกไม้นะ
เป็นลูกไม้ครับ
ลูกไม้ตัวนี้เอาไป
คล้ายทัพพีภพเลย
เอาไปร้อยห้าสิบแล้วกันนะบอลกลับ
เปิดอันนี้เดี๋ยวนี้ก็หมด
อันนี้รัตนรุ่งเรืองครับหลอดใหม่มา
สวยเลย
ชมพูขึ้นมาเลยครับตัวนี้เปิดอยู่ที่หกพันห้านะครับ แล้วก็อะไรดีสีกาญจนา
สีกัญจนาครับ
สีกาญจนาสีกาญจนานี้เอาสามพันห้าเนาะ
อ่าได้ได้
สามพันห้าร้อยบาทนะครับ หรือ ลูก
แล้วลูกไม้ไซส์ใหญ่ๆเลยเนี่ย
ลูกไม้ไซส์ใหญ่ๆเท่าไหร่ดีพี่
ลูกไม้ด่างเอาไปพันห้าแล้วกันอยู่ในกระถางสิบเลย
กระถางละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
กระถางสิบเลย
เป็นลูกเจ้าเหลานะครับ
เป็นลูกเจ้าเหล่านะโอเคครับไซส์แข็งแรงมากครับ
มีอยู่สามกระถางนะครับ
นี่นะครับสามกระถางนี่นะเป็น
อ่ามีสามกระถาง
กระถางละพันห้าเท่ากันเลยนะครับ
ได้ครับกระถางพันห้าเท่ากัน
ด่างสวยๆเลยเนาะ อันเนี้ยต้นเนี้ย ตัวนี้ด่างเทพหน่อยตัวนี้ ตัวนี้ขอตัวนี้ขอสามพันนะครับด่างเทพเป็นลูกเจ้าเหล่าเนาะ
ตัวนั้นขอสามพันครับตัวนั้น
อันนี้เป็นศิลาต้นใหญ่
ศิลาต้นใหญ่เอาซับคุณผล
นี่สับผลผล ตัวนี้ ด่างสวยๆลูกของต้นนี้นะต้นแม่ ตัวนี้ขอสี่พันห้านะครับไซส์ใหญ่แล้ว
อ๋อ
มีอะไร อันนี้กิจเทวราช
เอาด่างเหลืองมาครับ
กิจเทวราชเขาขายกันแพงนะผมขอแปดพันแล้วกันอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับกิจเทวราช เปิดอยู่ที่แปดพันบาทนะครับ
อ่าหมดแล้วครับ
ในหมดเนาะพวกนี้ก็เอาไว้กัน
ตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อน เป็นไม้ห้าสิบบาทนะ
โอเค
เป็นชายชน
นี่ไม้ห้าสิบบาท อันนี้เป็นมงคลปฐมครับมงคลปฐม ลุ้นด่างนะห้าสิบบาทครับ แล้วก็เป็นชายชนลุ้นด่างนะห้าสิบบาทจอมทัพไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้จอมทัพตัวนี้ไม่ใหญ่จัง
ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
<laughs> เอาไปห้าสิบบาทแล้วครับ แล้วก็มี สมิงพระราม
ชายชุด
นี่ชายชนนี่ป่ะ สมิงพระรามมีนี่เนาะ
อ่าใช่
สมิงพระรามนี่ก็ห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เทพอมรินทร์ อมรินทร์นี่ก็ห้าสิบบาทนะครับ
ยักษ์ปักหลัน
ยักษ์ปักหลันครับสองร้อยบาท
สองกระถาง
มีสองกระถางนะครับ หักดาน
หักด่านหนึ่งร้อยบาทนะ
หักดานหนึ่งร้อยนะครับเคยไปขายหนึ่งร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้ทวีลาบ
ใช่ครับ
ทวีลาบสวยๆเลยก็ไปร้อยห้าสิบนะครับทวีลาบ
ครับ นอกนอก
สุดปรารถนาครับหน้าเข้มๆนี่ก็หนึ่งร้อยนะครับ
ครับ ชาละวัน
นี่ชาละวันครับ เดี๋ยว
ไม่ต้องยกก็ได้
ชาละวันชาละวันไซส์นี้ขอสามร้อยนะครับไซส์โตๆเลย
นี่เท้าฮิรัน
ทั้งฮิรันพันศูนย์ครับป้ายมาแล้วนะ ตัวนี้ขอสามร้อยนะครับ อันนี้เป็นแยกหน่อ
ลักสด
รากสดครับไซส์โตนะ
ไซโต
เท่าไหร่นะ
แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทนะครับรากสด
ไม้ใบถ้วย
อันนี้เป็นลูกไม้ ใบถ้วยๆเลยครับร้อยห้าสิบบาท
ร้อย ก็ลูกไม้เหมือนกัน
อันนี้ก็ลูกไม้นะครับร้อยร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ ยอด
ยอดมงกุฎติดด่างมาแล้วนะ
ครับ
ตัวนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับยอดมงกุฎ
นี่ก็ไม้ อืม
อันนี้เป็น
พรเจ้าสัวครับ
พรเจ้าสัวพร
หน้าเข้มๆเลย
นายเข้มเลยตัวนี้ขอหนึ่งพันนะครับ
ครับ
มณีล้อมเพชรเป็นตัวแผงด่างชมพูด่างขาวนะ ตัวนี้ขอสามพันแล้วกันนะ
สามพันห้า
ขอสามพันห้าเอาสามพันห้า
ครับผม กำลังเก็บกำลังเก็บกันเลย
นพเก้าครับนพเก้าสี่ร้อยนะเป็นไม้แยกหน่อนะครับ อันนี้เป็นเก้าทับครับเก้าทับด่างสวยๆเลยขอ
สองพันบาท
ขอสองพันบาทนะครับเก้าทับ หลวงพ่อพูนครับหลวงพ่อพูนก็ สองร้อยอะเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นคู่ฝักไอ้
มณีพันแสง
มณีพันแสงครับเปิดอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะครับเป็นไม้ของครูปอนะ
ครับ
ครับก็ จบ
ครับ
ทุกกระถางเนาะวันนี้
อ่า
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอนสีด้วยนะครับฝากบอนสีบ้านพี่มานะด้วยนะครับสนใจต้นไหนก็ติดต่อมาที่ผมเลยครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองนะครับแอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกบบอนสีด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับขอบคุณมากครับ